เฮ็ดสุกยายังไป
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านทางฝั่งลาวทางฝั่งไทยทางต่างประเทศพ่อๆก็ส่องแทนคือเก่าพี่น้องจ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มีข่าวดีหยังอีกเนาะ แม่ของแทนได้รับข่าวดีหยังอีกพี่น้องจ้า ดีใจพี่น้อง หลวงลุงเนาะหลวงลุงเพิ่น ที่ว่าเอาของมาฝากนั่นแหละ เพิ่นกลับกรุงเทพ หลังจากเพิ่นกลับมาแต่ร้อยเอ็ดเพิ่นก็กลับมาแวะหาอีกพี่น้องเอ้ยก็เลยได้ของฝากอีก เนาะ เพิ่นมาแต่ว่ามาพอดีเฮาเฮ็ดงานเนาะเฮารีดนมพอดีเฮาก็รีดนมได้สามโต สามโตเพิ่นเห็นแวบแวบแวบมาเพิ่นเฮาเนาะเพิ่นก็เอาไว้อยู่ข้างนอกอยู่ ข้างนอกพุ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นโทรมาแต่ <laughs> แม่งแทนป้าไว้โทรศัพท์ อยู่ในห้องก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าลุงลุง เพราะว่า <laughs> พอลูก ทุญาปะลุงนะแม่
บ่ บ่
น้องแทนก็เห็นลุงลุงก็หวัดดีครับว่าซะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณลุงลุงนะแม่ลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณก็ว่าดีๆที่แหละ ดีใจพี่น้องว่าได้หยังของฝากเนาะพี่น้องเพิ่นกลับมาแต่กรุงเทพลงมาแต่กรุงเทพก็ได้ของฝากเพิ่นกลับขึ้นไปกรุงเทพก็ได้กลับของได้ของฝากเนาะก็ดีใจพี่น้องจ้า เพิ่นมาแวะหาแป๊บเดียวหนึ่งเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็บ่ได้ลงแต่รถเลยเพิ่นเอาของลงไว้เพิ่นก็พอดีแม่งแทนแล่นออกไปหาเพิ่น แล่นออกไปหาเพิ่นพอดีพี่น้องแล่นออกไปหาเพิ่น พอดีเพิ่นก็ นะ คุยกันแป๊บเดียวหนึงเพราะว่าตั้งเพิ่นก็ สิกลับนะเฮาก็เฮ็ดงานเนาะถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานก็ สิได้เห็นหน้ากันเฮิงเติบอยู่เนาะ ของฝากของสิบ่มากมายก็อย่าเนาะก็เฮาก็ดีใจ เฮาดีใจเนาะเพราะว่ามีเพิ่นเมตตาสงสารเฮาหั้นนะ ก็ดีใจเพราะว่า ถ้าลงมากรุงเทพยังบ่ทันได้ นะคะก็ เพิ่นก็แวะมาหาเนาะถ้ามีโอกาส ก็เพิ่นก็สิแวะมาหาอีกเนาะ เฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย อาหารลาวเฮานี่แหละมันแต่ว่า สิ บ่ใหญ่มากมายก็ดีใจพี่น้อง หัวมันเผาพี่น้อง หัวมันเผาทุงเบลอเลย อื้อหือ เด้อพี่น้องแม่แทนสิยกขึ้นมาเบิ่ง นี่พี่น้องของฝาก นี่ กับขนมพี่น้อง กับขนมอันนี้ บุญมาลี บุญมาลิบุญมาลี ข้าวเกรียบรสกุ้ง นี่พี่น้อง มีอยู่สองอย่างนี่ละจ้ะ มีสองเอ้ยถุงขาด พอดีเฮาก็แล้วงานพอดีพี่น้องจ้า ก็ขอขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อจ้าที่แวะมาหาแม่น้องแทนกับน้องแทน ก็ดีใจเนาะลุงลุงแวะมาหาทั้งกลับขึ้นกลับลงเลย กลับลงลงมากะลุงลุงก็แวะมาหากลับขึ้นกรุงเทพลุงลุงก็แวะมาหากะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าลุงลุงแล้วก็ฝากบอกพี่สาวว่า กับ หน้าเนาะ ที่พาลุงลุงมาแวะมาหากะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ก็ดีใจ ลุงลุงแวะมาหา เห็นกันแป๊บเดียวก็ดีใจแล้วจ้า ดีใจหลายเพราะว่าแม่น้องแทนก็เฮ็ดงานเนาะเฮาก็เฮ็ดงาน ก็พอดีช่วงนี้ก็ฝนกำลังสิตก เพิ่นก็ได้มาก็ดีใจเนาะถึงว่า ขนม ก็แบ่งให้ป้านำพี่น้องเฮาก็แบ่งให้ป้าแต่ว่าสุก่อนน่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นโรคเบาหวานเพิ่นเป็นโรคเบาหวานแล้วก็เฮาก็ให้เพิ่นมาเลือกเองเพิ่น ว่าเพิ่นสิกินแบบใดหั้นนะเฮาก็บ่กล้าเอาให้เพิ่น เฮาก็บ่กล้าเอาให้เพิ่นเพราะว่า แต่เพิ่นสิกินจั่งใดเพิ่นมาเลือกเอาเองเพิ่นพี่น้องจ้ะ ที่ว่าลุงฝากของมาให้เพิ่นก็มาเลือกเอา
ดึก
เนาะเพิ่นก็มาเลือกเอาขนมข้าวต้ม
ดึกเลย
ก็แบ่งเนาะก็ดีใจพี่น้องจ้า
อะไร ดึกให้ดึก ดึกเลย
ไปเก็บให้กู
เออ
ก็ดีใจแต่ว่าหามมันสิขาด โอ้ยขาหัวไปแล้วโอ้ยกูสิแม่สิได้ส้มน้ำหนาเพิ่น
เออดีแล้ว
แม่สิได้ส้มน้ำหนาบักหลายดอก
ดึก แบบนี้ดึกดึกใคร อันนี้ดึก ดึก ดึกเลย ดึกแบบนี้ดึก
มาไม่อ้วนมาขอบคุณลุงลุงนะอ้วน อะไร ก็สิแบ่งน้ำเนาะ แบ่ง ให้คนรู้จักนำแหละจ้ะ ป้ากินหัวมันกินแบบนี้จ้ะ
จ้ะ เพชร ยืมตรงนี้หน่อยเด้อน้ำรั่วเนี่ย
ป้า
พอดีไปช่วยงานมนุษย์
เดี๋ยวจะเอานี่ให้ด้วย
พรุ่งนี้เขาจะไปเพชรบูรณ์กัน
อ๋อ
ไปช่วยเขาเตรียมของทำบุญ
ลุงฝากมาให้
อืม
แกแวะมา
ช้อน นั้นป้าไม่เอาป้าแต่เอาข้าวเกรียบ
อ๋อจ้ะ
อันนั้นป้ากินแล้วเวียนหัว
จ้ะ
บางคนกินไม่ถูกนั่นน่ะ <laughs> กินหลายเวียนหัว
จ้ะ กินละกินเยอะก็ท้องอืด
เออเวียนหัว
จ้ะ แบ่งให้ป้าเลยพี่น้องถุงหนึ่ง พอเพิ่นก็มาแวะกันแป๊บเดียวหนึ่งเนาะ พอลูกกันเล่นนำกัน โอ้ย พอลูกพากันเล่นนำกัน จ้า แซ่บพี่น้อง ดีใจพี่น้อง ลุงเพิ่นแวะมาหาเนาะ ก็ถึงว่าของฝากบ่ยิ่งใหญ่ก็ใหญ่สำหรับเฮาเนาะ ถึงว่าของฝากส่ำนี้ก็ดีใจหลายเนาะที่มีเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเนาะ ที่ ถึงว่าของยังสิบ่มากมายก็ตามเนาะเฮาก็ดีใจพี่น้องเอ้ย เฮาก็ดีใจหลาย ดีใจเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็ ฮู้กันทางโทรศัพท์เนาะฮู้กันทางโทรศัพท์เพิ่นก็ยังแวะมาหาเฮาถึงขนาดนี้เฮาก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ ลูกหลานก็บ่มีหยังขอตอบแทนมีแต่คำขอขอบคุณนี่เด้อจ้าลุงลุงขอให้ลุงลุงสุขภาพแข็งแรงสวัสดีปีใหม่เด้อจ้า ปีใหม่นี้ก็ขอให้ลุงลุงอยู่ดีมีแฮงเนาะคิดหยังก็ให้ลุงลุงสม มาใส่ ขอบคุณลุงลุงเลย
ขอบคุณเด้อลองดู
เอามาเว้าเอาเว้ากันดีๆเว้ากับ
ลองดูเอ้ย
ลุงลุงครับ
ลองดูครับ
ร้านน้อย
ลานน้อย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
หลวงลุง
ลองดู
หลายๆเด้อครับ
หลายๆเด้อครับ
ยกมือพร้อมลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ยยุงกัดหนาแมงแทน
ไม่นี่
เดี๋ยวอย่าพึ่งตีเลยเอามีแต่อยากว่างกับอยากวาง ขอบคุณลุงลุงหลายๆเด้อคร
ขอบัคุณเด้อลองดู
บ ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีห้องการ
พ้อกันใหม่ปีหน้า
ของกลางไม่มีจ้ะ อี ไม่รู้
ก็ดีใจพี่น้องเอ้ย
นี่
ดีใจแห้งดีใจจน เพิ่นมามื้อแรกแห้งแม่แทนจนว่าบ่ออก
นี่ นี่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 
เพิ่นว่าสิเอาอาหารอีสานมาฝากก็บ่ได้หยังเพราะว่าเพิ่นว่ามันแห้งมันแล้งเพิ่นว่า มันแห้งมันแล้งหลายเพิ่นว่า ก็บ่อนเฮานี่คือตกอยู่ตลอดบ่มื้อนึงก็คือฝนนี่ฝนสิตกอีกแล้วมื้อนี้เนี่ย แม่งแทนน่ะ ก็ ดีเนาะพอสมควรเพราะว่าฝนมันก็ตกตลอดตกพอ เวลาเฮาเฮ็ดงานได้ตกผัด แต่เวลาเฮาอันบ่ได้เฮ็ดงานอากาศ ฮ้อนแฮงแฮงพี่น้องจ้า เอ้ย พูนแม่ใหญ่สิไปไสพูนแม่ใหญ่สิไปไส พูนแม่ใหญ่สิไปไส จอมมึน FC เพิ่นว่าผู้ลางคนก็ว่าให้ตีโลดเนาะผู้ลางคนก็ว่าตีหลายก็บ่ดี ให้บอกซ้อนเอาเพิ่นว่าแม่นอยู่ก็ขอขอบคุณ FC ที่แนะนำแม่น้องแทนเนาะก็ บ่มีหยังตอบแทนเนาะแม่น้องแทนก็สิได้ลาเพียงเท่านี้เอาแล้ว ห่วย ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนเด้อจ้าฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนนำเด้อ ฝากให้กำลังใจช่องน้องแทนในเด้อจ้าป้าลุงและก็ลุงลุงนำเด้อจ้า